สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Socialcam สวัสดีนะคะ เป็นวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะคะ เป็นวันสำคัญของเอ่อสำหรับคนที่เป็นเชื้อสายจีนนะคะ เป็นวันเทศกาลสารทไหว้ขนมอีนะคะ จะมีประจำทุกปีตอนเฉพาะตอนช่วงหน้าหนาวนะคะ นี่ค่ะก็เดี๋ยวนะคะ จะพาไปดูนะว่าไหว้แล้ว อันนี้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ก็อันนี้ฮกลกซิ่วค่ะ แล้วก็จะไหว้อันนี้ติจูเอียนะคะ และที่อีกข้างบนอีกสามองค์นะคะ จะเป็นท่านปวยเซียนโจซือ ท่านจีกง แล้วก็โจซือกงนะคะ ค่ะถ้าไหว้เสร็จแล้วก็เราก็จะขอพรท่านเทพเจ้าทั้งหลายนะคะ ให้คุ้มครองเราและครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะลาเสร็จแล้ว เราก็จะเอาขนมมาทานเพื่อรับพรแล้วก็สิริมงคลให้กับตัวเรานะคะ ไงก็ไม่จำเป็นนะคะว่าจะเป็นเชื้อสายจีนใครก็ได้ค่ะไหว้ได้หมดนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคน วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะทำอะไรก็ขอให้มีความสุขค่ะ โอเคนะคะ แล้วขอรับแล้วค่ะ บ๊ายบาย